สวัสดีครับ ผมอาหลง Channel นะครับ พรุ่งนี้ไม่ซา แต่วันนี้ Channel นะครับผม ครับผม มื้อนี้กับ บรรยากาศช่วงแลงๆ นะครับ กับยังทันบ่ได้ฮ่มอีหยัง แบบยังแดดแฮงเลย ผมมาถ่ายตอนอันลี้ใต้กกไม้ได้เนี่ย ที่เหลือแบบแดดแฮง แต่บรรยากาศอะ บรรยากาศทุ่งนาครับผม บรรยากาศทุ่งนา แบบดีแฮงครับ เสียอย่างเดียวแดด ผมฟ้าวถ่ายโพดแบบมื้อนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ครับผม อันมื้อนี้กับผมก็สิพามากินอัน FC ขอมาครับผม ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผมเนี่ย เปื่อยๆ เลยครับผมเนี่ย และอันนี้ก็ลูกชิ้นเนื้อคือกันครับเนี่ย เนื้อเบิดครับผม แซ่บๆ ครับผม 50 บาท แล้วก็มีพริกจี้ด้วยเนี่ย พริกจี้ แล้วก็แคบหมูเนี่ย ผมสิเอาไว้กับเนาะ นี่พริกจี้ แล้วก็อันนี้ อู้ เขาบ่ได้จ่าย บังไว้ เอามากินยาก มา บ่ต้องอย่างหลายเนาะ มากินกันเลย มาครับ มาประเดิมด้วยแคบหมูครับผม แซ่บๆ มา วุ้นเส้นครับผม คุ้มนะทุกคน 50 บาท ลูกน้องก็เบิ่งอยู่นะ <laughs> ลูกน้องนั่งข้างๆ อยู่ อยากแบบเป็นตากล้องให้บ่าวะ <laughs> มา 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 แซ่บบ่ กินแคบหมูกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเข้ากันนะ เนื้อเปื่อยครับผม เต็มช้อนเลย อันนี้ยังบ่อ่อนปานใดทุกคน ยังแก่ อยากเผ็ดอยู่เด้อ เห็นว่าเป็นพริกจี้ FC ขอมาครับ อันเนี้ย ขอมาก็จัดให้ครับ ผักบุ้งอะ แม่นบ่ผักบุ้งเนี่ย สูตรน้ำ น้ำข้นแฮงครับ อันสิบอกว่าบรรยากาศดีแฮงครับ เดี๋ยวตอนเนี่ย แบบ โอ้ย นอน มีคนนอนนานี่แบบสุดยอดเลยทุกคน เพราะว่าสิมานอนอยู่เนี่ย แบบเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ อันนี้คือทางข้างทางเลยเนี่ย หลังกล้องก็คือทางนะทุกคน แต่ผมก็แอบๆ อยู่นะ แบบลี้ทาง คนกายไปกายมากับคนบ้านเดียวกันเนาะ เขาลาก็ยิ้มอย่างไร ลาก็ฮู้จักอยู่ ฮู้จักผมอยู่ เขาฮู้จักอาหลงตั้งแต่ต้นสิเริ่มเฮ็ดคลิปครับทุกคน ใหญ่แฮงครับทุกคน ขอกระจักก่อนนะ โคตรใหญ่เลย กระจัก ป๊าด เห็นอันนั้นอยู่ทุกคน เห็นพริกจี้อยู่ไหมนะ โอ้ย เขาโปรโมท อ๋อ หน้ากล้องอาจจะบ่เห็นหรอก ผมตั้งไว้แบบเหมือนโปรโมท ไว้โปรโมทนะ เขาบริจาค ชิวๆ ครับแม่ ตอนเช้าครับ ปลาตัดหญ้าครับ ตอนเช้านะ ตอนช่วง 2 โมง 3 โมง ตัดหญ้า ตัดหญ้าตากแดดครับ ฮ้อนๆ บ่แปลกแล้วจังดำๆ แหล่ๆ เลย ป๊าด แซ่บจ้ะ ผมกินตำบักหุ่งดุ บัดย้านทุกคนเบื่อเนาะ เลยเปลี่ยนเมนูเนี่ย พริกจี้ อันนี้คือพริกแก่นะ บ่แม่นพริกอ่อน บ่แปลกนะ ผมจะกลับเทื่อน้อยเทื่อน้อย มันเผ็ด ขออภัยเสียงรบกวนนะครับ เสียงหมูเสียงหยังครับ รอบแรกว่าสิถ่ายอีกที่ประจำอะทุกคน มันแดดแฮงครับ บ่ได้ถ่ายจักเทื่อแล้ว แล้วก็ย้านอันเส้นมันอืดนะทุกคน เลยมาถ่ายในฮ่ม โอ้ เซ็งเลย ลมหนาวพัดมานะทุกคน เอ้า เฮือนท่านผู้ชม อันหนาวแล้วบ่ อัน ทนสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ของอะไรเสีย ประมาณ ก็เริ่มหนาวแล้วนะ เริ่มบ่อยากอาบน้ำละ แต่ยังอาบได้อยู่ ชิวๆ แต่ก็เริ่มหนาวแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับผม ก็ใกล้สิอันนั้นแล้ว ใกล้สิผ่านกฎยูทูบแล้วจักหน่อย ลงอีกประมาณ 60 คลิป <laughs> ใกล้บาดอีกตั้งเหิง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ กินกับพริกจี้เนี่ยโคตรเข้ากันเลยทุกคน ถ้าคนกินเก่งเขากินเบิดหน่วยเลยนะ แต่ผมบ่เก่ง บ่เก่ง เผ็ด มันสิฮ้อนท้องนะ กินหลายโพดอะ ที่ผมสั้นๆ เนี่ยครับ ก่อนสิสอบนะทุกคน ครูให้ตัดผม เลยตัดออก ตอนนี้ก็เริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวขอไว้จักอาทิตย์หน้าจั่งตัดก็ได้ เพราะอยากให้มันยาวๆ เนาะ อยากตัดพวกแบบคือแต่ก่อนนะ พวกอันยาวๆ แต่ก่อนนะ อยากไว้ยาวๆ ก่อนจั่งตัด มา พริกครึ่งหน่วย แซ่บๆ เฮ้ย ฮ่มเลยทุกคน โอ้ บรรยากาศดีแต่ อยากให้ทุกคนมาเห็นเด้ นาหลงนะ บรรยากาศดีถ้ามันได้ฮ่มนะฮะ แต่ถ้าแดดสึกคือแดดแท้ๆ เฮาบ่คัก ว่าสิถ่ายอยู่หลังบ้าน แต่อันเขาซ่อมรถนั่นทุกคน แถวข้างบ้านนะ เขาซ่อมรถแล้วมันหลักไร้ เลยมาถ่ายแต่หน้า มันเงียบเนาะ เงียบสงบ นานๆ ทีจั่งมีรถขับรถผ่านไปผ่านมา ขนาดกินส่ำนี้ก็เริ่มฮ้อนท้องละ อันพริกจี่อะ โอ้ มา จักสิว่าคำแบบใดละ จักสิฟินแนวใดละคำเนี่ย เนื้อเปื่อยครับผม โอ้โห เต็มซ้อนเลย ดูนี่ น้ำแซ่บ เขาบ่ได้จ่าย แต่ก็ยาก ชื่นใจ เต็มปากเต็มคำครับทุกคน ที่กัดหมากเผ็ดส่ำนี้ก็พอดีเนาะ บ่อยากกินเบิด กินเบิดมันสิเผ็ดแฮง เส้นก็สิเบิดละ มีแต่เนื้อเปื่อยนะ แซ่บๆ ฟินครับผม บอกแค่นี้ล่ะ บ่เชื่อไปหาซื้อได้ เบิ่ง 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 ตอนฮ่มน่ะคือฮอดนา มันเงียบเนาะ ตอนแดดคือฮอดเฮือน แต่ก็มีลมพัดอยู่เด้ เห็นว่าอยู่ในนากะ ดีแล้วอยู่ในนา มาครับผม คำสุดท้ายเนาะ อิ่มครับผม กินบ่เบิด มา คำสุดท้ายมา ไฮไลท์ เนื้อเปื่อย แล้วก็เนื้อเปื่อย แล้วก็ลูกชิ้น อู้ อู้ บ่กิน บ่อยาก อยาก ปาด แซ่บๆ โอเคผม ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย ฝากเด้อ กดติดตามช่องเฟซบุ๊ก ยูทูบ ติ๊กต็อก แฟนเพจ อาหลงพากิน ไปแล้ว บ๊ายบาย